ว่าป่าเจ้าผู้นี้มาจากป่าดง ความประสงค์เปลี่ยนวิญญาณ ในขณะนี้กับการดา มึงป้ามาใจหรอ ก็คือควาหญิงศรีสุดา แล้วมึงปบกันไหนหนูเจอกับเขาที่กลางป่าค่ะ ในขณะที่หนูเดินทางไปเพื่อทดสอบพละกำลัง ก็บอกว่าเขาคือฟ้าหญิงศรีสุดาแห่งนครเวียงตะวัน ทีนี้หนูแกล้งหลอกลวงเพื่อที่จะเอาเพชรนิลจินดาจากพวกมัน แต่พวกมันไม่เชื่อหนูก็เลยต่อสู้กับมันจนพวกมันสลบหมดเลยอ๋อ แล้วมึงป้ามาใจอะจะป้าไม่ท่านอาจารย์เปลี่ยนร่างให้กับหนูค่ะเพราะหนูอยากที่จะเป็นฟ้าหญิงศรีสุดา อ๋อมึงให้เป็นกว่ายิ่งใช่ค่ะ ได้หรอกได้ แต่การเดี๋ยวมึงให้เป็นกว่ายิ่งมึงจะต้อง ไปหาร่างมาเพื่อรองรับวิญญาณกว่ายิ่งเดี๋ยวก่อน กูจะทอดวิญญาณกว่ายิ่งใจในร่างนั้น แล้วเอาวิญญาณ ของมึงใจในร่างกว่ายิ่ง แล้วมึงจะได้เป็นกว่ายิ่ง ดีกับท่านอาจารย์ และร่างอะไรก็มาใช้ได้พวกนกนูเอ็ดเป็ดก้อยด่างเป็น พอดีเลย นกตัวนั้นดวงมันคงจะถึงคาด <laughs> มานี้ เรียบร้อยค่ะ ตายแล้วลูก ตายแล้วค่ะ ตอนนี้บทอ๋อ แล้วกันเหยียดผมทำไมนกแก้วควักกูก็โจากก็ก็มาแต่ก็ดม ปนเลย ขอหนูสักตัวเถอะอืมตัวงเต่าอัน นอนลงใต้ตัวเดียวกูเปลี่ยนอย่างให้ ค่ะ โยคีรากาตามาเวท จำแดงเดชจะเปลี่ยนร่าง เหมือนอย่างมึง เรียกวิญญาณหมุนเวียนเปลี่ยนร่างกายตามความไม่ตายโยคี พอทำหน้าที่เปลี่ยนร่างเธอ ก่อนอื่นกูทอดวิญญาณกว่ายิ่งใช่ในร่างนอกจากก่อนค่ะ แล้วกูคอยเอาวิญญาณมึงใช่ไปในร่างกว่ายิ่งแล้วมึงได้เป็นกว่ายิ่งค่ะท่านอาจารย์ โอ้ ทำไมหนูต้องอยู่ในร่างนกตัวนี้ แล้วตาเป็นใครมึงใครอ่ะ หนูคือฟ้าหญิงศรีสุดาไป อุ้ยตา ทำไมไป หยัดแม่มึงมาตัวเดียวจะกูกวัดกี่ชุดตัวเดียว เรียบร้อยเลยกับท่านอาจารย์เนอะ เดี๋ยวกูอยากวิญญาณมึงใจกว่ายิ่งตัวเดียวค่ะ จะบาปไรค่ะโอ้ พอปิดดูก็รู้ได้ ตอนนี้ในกาย เรียบร้อยได้ครับท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มึงได้เป็นกว่ายิ่งตรงความปรารถนาของมึงแล้ว และพละกำลังของหนูก็ยังเหมือนเดิมเรียบร้อยกันต่อไปนี้ หนูจะเดินทางจากที่นี่ไปยังนครเวียงสวรรค์ จะกอบโกยผลประโยชน์ในท่านอาจารย์ที่นี่ขอบคุณหมากหลกหนูลาก่อนกับท่านอาจารย์โอ้ พ้นแล้ว แต่ผมหลังนี้กูปาให้ดำโดยจะ มา เรียบร้อย และโยคีมากหน้าในกรณี ส่งไปที่ตามโยธา ดังว่ามา เปลี่ยนร่างจัดปากหน้าที่ปากกายจะตั้งไว้ ที่ปานา แล้วนั่งทวานีย โอตั้งเอาไว้ที่ปานา แล้วทวานีย คว้าชายเดชศักดิ์พร้อมด้วยหนูนุ้ยเท่งและสีนวล พระองค์เสด็จมาจากสำนักของท่านอาจารย์เพื่อจะกลับไปยังนครเทพสิงหน แต่บัดนี้พระองค์หลงป่าไปแล้ว ในขณะที่หลงป่าอยู่นั้นเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ ใครกันรุนตีก็ปีนวินะควังนกโรง นึกแล้วน้องมองปลาไทย บัดนี้ใครมลมา นกลงแม่แต่เราหน้ามาลงทาง ใจยังยังก้าวไป ทางไหนดีเราเดินป่ามาครานี้ หนนี้เรามีแต่ความเศร้า เราเดินป่ามาคราวนี้เรามีแต่ความเศร้า ตั้งนับหน้ากลัวจะไร มาคิดเราให้มองที่ รอตะวันแจ้งต่อและรอคอยจอละลี พระคิดดีแล้วปะกง ปีหน้ากลางดงไพร พี่หนุ่ย ครับ เราหลงป่าไปแล้วแน่นอน นี่เดินมาเจ็ดวันเหยียดผมลงจะแปด ลงปลือตั้งแปดคุณนึกว่าต่อเจ้าต้องลงเหลา กล่าวไอ้หนุ่ยกัน แน่นอนที่สุดพี่หนุ่ยเราจะต้องตายอยู่ในป่าแห่งนี้ถ้าหาทางออกไม่เจอแน่นอน ไอ้ลงเปรตกันอยู่เนี่ย ไอ้จาดมันลงจริงป่านี่ก็จาดมันรกตาตั้ง พอกันตาตั้งแสดงว่าไม่ลงเลย แรงไอ้ดีได้ที่นวลเหยียดผมจะกุดขาตะกำโหดตรงนั้น กันแรงเลยรบกันจริงเดียวไอ้หนุ่ย และทีนี้เราจะทำยังไงพี่หนุ่ยให้ออกจากป่านี้ได้ ต้องกล่าวไว้ว่างก่อนครับ ตอนนี้มันค่ำแล้ว อันนี้ต้องกล่าวไว้ว่างก่อน พอว่างแล้วเราก็เดินทางกันต่อ แล้วมันใกล้สว่างแล้วยังแก่แล้ว แก่ว่างแล้ว มึงโลเพลินกูได้ยินเสียงไก่กันอย่างเดียว ไก่น้อยในป่าไก่ที่ไหนพี่นุ้ยไก่เตือนครับ ไก่อะไรนะไก่เตือนอ้าว ไก่อะไรนะพี่นุ้ยไก่เตือนเออ มัวบ่แต่นุ้ย แล้วมันขันยังไงพี่นุ้ยไก่ไก่ในป่าเนี่ยกันเหมือนกับกับไก่บ้าน แต่ตัวนี้กันแปรกระเจ๋งกันเปลือ ก็ขี้กลางเกิกเด้อ ชายตรงใจมาจากอีสาน ไก่เปรตได้มาจากอีสานเหล่า อันใดไก่จีนกว่าต้องกอกชีแล้วตอง ไก่จีนก็ยังกันเออ ถ้าไม่หน่วยแล้วเปรตเป็น แล้วพี่หนุ่ยได้ยินไก่ขันงั้น จริงไอ้เจงเงินก็ว่าแก่ว่างนะปะเนถ้าสมมติว่าเผื่อสมมติว่าเรากินยากินไรถ้าสมมติว่าเราไม่บายใช่เรากินยาว่ารุงกินสักเราตีห้าครึ่งเออทำใจปวดด้วยตายเปลือถ้าสมมติเรากินยาตีห้าครึ่งพอโยทักสามสิบนาทีว่างเออโตกันเลย ไม่ว่างเปลือก้อมตีออกแล้วเออ ดีดีไปไอ้หนุ่ย กูไม่แล้วกว่าป้าเหลืองโยกับไอ้นู่นหนุ่ยแต่ทำงานรวมกับไอ้นู่นหนุ่ยกว่าป้าบันบาด นี่ก็มาในป่าแต่นำเราลงมานี่ตายผล และตอนที่เราอยู่ในป่านี้จะทำยังไงพี่นุ้ย เพื่อรอคอยความระวัง ได้รอคอยความระว่างกันเราหนังก้าเวลากัน ทำอะไรเราทายปัญหากัน แล้วพี่นุ้ยมีเสียงเพลงเพราะๆมาร้องให้ผมฟังได้ไหม อ๋อได้กับเจ้งเพลงก็ได้ นี่ไล่คนแล้วเขียนจดหมายมาก็เพลงของชายันเดี๋ยวผมร้องให้ฟังครับ <coughs> ทำไมว่างต่อแต่ใจเราหนังทายปัญหากัน นั่งทายปัญหากัน ถ้าผมทายต่อเดี๋ยวผมนี่ได้แจ่มทายปัญหา พี่นุ้ยเนี่ยเหรอครับ พอดีเลย เดี๋ยวทายปัญหากันถ้าใครทายชนะผมจะให้รางวัลรางวัลได้ไหมจ๊ะกับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทโอ้ เดี๋ยวกูใจให้คอหัก บาทหนึ่งคอหักเปลือ กูบอกว่าห้าบาทเลยแล้วก็อีเสือต้องบาทบอกว่าห้าบาทว่าเส้นเต่าเต็ด กูบอกว่าแบบตัน ตันเปลือแบบอีเสือห้าบาทเต็มตันจะเต็มบาทหนึ่งอ้าว ตันจะแต่มันเออ แต่เราใช้ไม่ไกลร้อยกว่าป้าตอง ตองตรงคนตัวดำเดโบเดใช้ขึ้นเราตัวก้าวเพราะ ก้าวอีตายโอ่งเลยคนอะไรขาวไปหมดเลยไอ้นู่นนุ่ยมันก้าวไปหมดเออเลือดแต่ดำอ๋อ ก้าวไปเคียงหมดแล้ว แล้วพี่นุ้ยจะทายปัญหาทายปัญหา เดี๋ยวใครชนะผมจะให้รางวัล ใครจะทายบ้างอ่าผมกัน คุณนี่แหละผู้ตายจริง คุณนี่แหละอะไรตกลงงั้นเชิญทางนี้เดี๋ยวใครชนะผมให้รางวัลเลย คุณเป็นใครเราคือโลนซ่ามาวินเอ็กเลอร์ว่า ผู้ท้าจริงจากเวเนซุเอลา คุณเป็นใครเราคือรัตนพลดัตบอยยิมออก ไปตายแล้ว ไม่ควักไม่แล้ว เหตุผมกันมวยปันนี้คุณนกหยอกร่องหน่อยเดียว เอาเริ่มเลยใครชนะผมให้รางวัล คุณตายก่อน ปัญหาข้อแรกถามว่าเดือนอะไรเอ่ยมียี่สิบแปดวัน เดือนกุมภาพันธ์โต อ๋อ ลำใต้ซอย เดือนอะไรเอ่ยมีสามสิบวันเดือนกันยายนโต มันไม่ได้ตายที่กูเดือนอะไรเอ่ยกูนกหยอกเนี่ย มี สามสิบเอ็ดวัน เดือน